สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้ก็คือรีวิวหนัง Invisible Man มนุษย์ล่องหนนะคะ หนังเรื่องนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล Dark Universe จักรวาลสยองขวัญของค่าย Universal นะ แต่ว่าเคยทำมาใน Dracula Untold แล้วแป๊กไปนะคะ แล้วก็มาทำกับทอมครูซมัมมี่ก็แป๊กไปเช่นกัน ครั้งนี้เลยได้ค่าย Blumhouse Production มาเป็นค่ายหนังทุนต่ำนะคะ แต่ว่าฝีมือจัดจ้าน ได้ผู้กำกับก็คือ Leigh Whannell นะคะ คนนี้เคยกำกับ Upgrade เคยกำกับ Insidious 3 นะคะ คนนี้เข้ามาเป็นสายสยองขวัญมาก่อนนะ เคยร่วมงานกับเจมส์วานมานะคะ เป็นคนเขียนบทซอภาคแรกด้วย ครั้งนี้ลีเวนเนลเนี่ยเขาก็ทั้งกำกับแล้วก็ทั้งเขียนบทนะคะ โดยรวมพี่ออมชอบหนังเรื่องนี้มาก รู้สึกว่ามันเหมือนการไปเล่นสวนสนุกนะคะ ช่วงน่ากลัวช่วงตกใจนะคะ พี่ออมรู้สึกว่าสะดุ้งแรงมาก น่าจะแบบว่าสั่นสะเทือน พี่ออมเป็นปลาอานนท์เล็กน้อย คือมันเป็นปฏิกิริยาทางร่างกายที่พี่ออมไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เพราะฉะนั้นขออภัย คนที่ไปดูรอบเดียวกันด้วยนะ คือสิ่งที่พี่ออมชอบมากๆของหนังเรื่องนี้ก็คือการแสดงภาวะกดดัน ใช้ทั้งมุมกล้อง ใช้ทั้งการ ดีไซน์เสียงอึดอัดมากๆนะคะ แล้วเราก็รู้สึกจริงๆว่าความน่าสะพรึงกลัวที่มีต่อผู้ชายเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ผู้หญิงทุกคนจะถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยว่าแบบเฮ้ยถ้าไปอยู่คนเดียวเนี่ยที่เปลี่ยวๆอยากไปนะที่จอดรถอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือสถานการณ์มันหนักกว่าเป็นสิบสิบเท่านะคะ แล้วอึดอัดมาก หนังเล่นอารมณ์กับความสะพรึงกลัวได้ดีสุดๆเลย แล้วนักแสดงเองนะคะนางเอกก็คืออลิซาเบธมอสนะ คนนี้ก็เล่นดีสุดๆ เขาเคยเล่นซีรีส์มาคือ Handmaid's Tale นะคะ ซีรีส์นั้นก็ดีมากเลยนะ แล้วก็นางก็โดนปู้ยี่ปู้ยำเช่นกัน เพราะฉะนั้นเรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะคะ เดือดมาก คือฝีมือนางนี่พีคที่สุดเลยทำให้ cast คนอื่นดูด้อยไปด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ออมชอบก็คือการเล่นธีมหนังให้เห็นในสิ่งที่เป็นนะคะ ไม่ได้มาพูดถึงว่าสั่งสอนอะไรเรา เพราะบางคนเนี่ยถ้ามาเล่นธีมเหล่านี้เรื่องของผู้หญิงใช่ไหมมันเป็นยาขมที่กลืนยาก แต่อันนี้พี่ออมคิดว่าจัดการกับธีมได้ดีนะคะ ทีนี้พูดถึงสิ่งที่พี่ออมชอบไปแล้วนะคะ มาพูดถึงสิ่งที่พี่ออมคิดว่ามันสะดุดสะดุดอยู่บ้างนะ สิ่งแรกเลยก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยทุนมันต่ำนะคะ แล้วมันก็เห็นได้ชัดนะคะว่า CGI ต่างๆ ไม่เนียนเอาเสียเลยนะคะ หรือว่าความจำกัดในสถานที่การถ่ายทำต่างๆ คือมันดูไม่แพงมากนะคะ แล้วในส่วนของเรื่องพล็อตหนังมาโฟกัสที่อารมณ์ของตัวนางเอกมากกว่านะคะ ตั้งแต่ว่าในช่วงแรกที่เขาเป็นเหยื่อมาเป็นยังไง ก็ไม่ได้ไปเจาะลึกถึงที่มาที่ไปของการมีอยู่ของมนุษย์ล่องหนนะคะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งสะดุดไปนิดนึงก็คือในช่วงตอนจบนะคะ เพราะพี่ออมคิดว่า ทั้งเรื่องเนี่ยเขาทำมาได้ดีมากๆอะแต่ตอนจบมันแค่ดีเฉยๆนะคะ คือหนังก็พยายามจะมาอธิบายนะคะ คืออาจจะไม่อยากให้คนสงสัยมั้ง แต่ส่วนตัวพี่ออมคิดว่ามันจงใจจะเปิดเผยอะไรบางอย่างเยอะไปนิดนึงนะ แต่โดยรวมก็ไม่ได้ขัดอะไรมากนะคะ ถือว่าก็ยังจบดีอยู่ ก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ หนังเรื่องนี้พี่ออมคิดว่าเป็นความระทึกใจที่ได้ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่องเลย เรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบ full price จ่ายราคาเต็มนะคะ ก่อนจะไปนะคะ พี่ออมก็อยากจะสอบถามถึงหนังโปรเจกต์หน้าของค่าย Blumhouse ในจักรวาล Monster Universe อันนี้นะคะ อยากจะเห็นเรื่องอะไรกัน มันจะมีอะไรที่มีได้อีกอะ Werewolf ก็มีนะคะ แล้วก็มี Frankenstein ก็มีนะคะ แล้วก็มี Creature from the Black Lagoon ด้วยตัวที่ออกมาจาก lake เขาเรียกว่าอะไร ทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์กันได้ด้านล่าง คลิปนี้นะคะ พี่ออมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูกันถึงท้ายคลิปนะ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ บาย